มาดามเคสครับ คลิปนี้ขอเป็นคลิปความรู้มั่งดีกว่า
ได้เลยค่ะ
<laughs> สนุกสนานกันมาหลายคลิปแล้ว
อืม
อยากได้ความรู้ว่าการลงทุนสั้นกลางยาวเนี่ยเขาแบ่งประเภทยังไงครับ แบ่งระยะทางยังไงครับ
การลงทุนที่สำคัญนอกจากว่าเราจะกันเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ของเราไปเป็นเงินออมแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนสั้นกลางหรือยาว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราอะค่ะ จะต้องการใช้ระยะเวลากี่ปี เพราะฉะนั้นมันก็ถึงจะมาตอบโจทย์ว่ามันควรจะลงทุนในสั้นกลางหรือยาว
โดยเฉลี่ยแล้วมีไหมครับว่าเกินห้าปีขึ้นไปคิดว่าเป็นระยะยาวอะไรเงี้ยมีไหมครับอย่างนั้น
อ่า ค่ะ ปกติการลงทุนในระยะสั้นก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สาม ปีค่ะ อย่างเช่นการลงทุนเพื่อเก็บเงินเอาไว้ไปท่องเที่ยว หรือว่าเก็บเงินเพื่อใช้เฉพาะกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเงินสำรองฉุกเฉินเงี้ยค่ะ เราก็จะเก็บออมอย่างน้อยอ่ะไม่เกิน สาม ปีเนี่ยเราเรียกว่าระยะสั้น แล้วถ้าเป็นระยะกลางเนี่ยก็ประมาณ สาม ปี ไม่เกิน เจ็ด ปีนะคะ อย่างเช่นวางแผนที่จะแต่งงานหรือดาวน์รถหรือว่าเอาไปเงินไปดาวน์บ้านสักหลังนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการวางแผนในระยะกลาง ส่วนการวางแผนระยะยาวก็คือเป็นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป โดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนเกษียณที่เราวางแผนที่จะไว้เก็บออมใช้เงินยามเกษียณอันนี้ค่ะ เช่นการลงทุนใน ไอ เอ็ม เอฟ สังเกตว่าเขาก็จะแบบให้เราไปถอนสามารถขายคืนได้หลังจากอายุ ห้าสิบห้า ก็เนี่ยค่ะเป็นการวางแผนระยะยาวมันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราค่ะ เก็บเงินหรือออมเงินเนี้ยเพื่อเป้าหมายอะไร
ผมตอนแรกก็นึกว่าระยะสั้นนี่คือไม่กี่เดือน
อ่าบางคนค่ะพี่เคสถามว่าอยากเก็บเงิน ผมอยากเก็บเงินแบบระยะสั้นๆนะพี่สั้นของผมเนี่ยอ่ากี่ปีคะสักหกเดือนสักหกเดือน <laughs> ไม่สั้นแล้วหนูเงี้ยเอาไปเก็บในออมทรัพย์เถอะเพราะว่าถ้าหกเดือนคุณจะต้องใช้พี่ไม่อยากให้เอาไปลงทุนในกองทุนที่มันมีความเสี่ยง
งั้นแสดงว่าสั้นกลางยาวต้องศึกษาให้ดีก่อนนะก่อนที่จะวางแผน่การลงทุน
ใช อ่ะก็เราก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณจะทำการนั้นเพื่ออะไรเงี้ยค่ะ นอกจากเราจะกันเงินส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เรานะคะ มาเพื่อออมหรือลงทุนแล้วอะค่ะ อย่าลืมกำหนดเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นกลางหรือยาวขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการเก็บเงินนั้นๆ เพื่อที่เราจะได้เลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องเหมาะสมด้วยค่ะ